ดิฉันเป็นเบาหวานมา สิบสาม ปีแล้วค่ะ รักษาที่โรงพยาบาล ยิ่งรักษาก็เหมือนยิ่งหนัก อาการมีแต่ทรงกับทรุด น้ำตาล สองร้อย สามร้อย บางครั้งถึง ห้าร้อย ฉันวันทาอินทโชติค่ะ ดิฉันเป็นเบาหวานมา สิบสาม ปีแล้วค่ะ รักษาที่โรงพยาบาล มาตลอด สิบสาม ปี ยิ่งรักษาก็เหมือนยิ่งหนัก อาการมีแต่ทรงกับทรุด น้ำตาล สองร้อย สามร้อย บางครั้งถึง ห้าร้อย ดิฉันเคยน็อกเข้าโรงพยาบาล สองครั้ง หมอบอกว่า ป้ามีโรคเพิ่มมาอีกโรคหนึ่งคือโรคหัวใจ คุณพี่อรชรเป็นคนแนะนำให้ทาน ไปเจอดิฉันว่าไม่มีแรงแล้ว แย่มากๆค่ะ ตอนนั้นอาการเหมือนคนใกล้ตาย ฉันทานเซนิตินครั้งแรก โดยที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักเลยว่าเซนิตินคืออะไร มาจากอะไรฉันไม่รู้จักแต่ความที่ดิฉันอยากหาย อยากทดลอง เพราะดิฉันลองมาทุกอย่าง อะไรที่ว่าดี อะไรที่ว่าแพง ดิฉันทานมาทุกอย่าง ใครจะเอ่ยอะไรมา ดิฉันทานหมด เพราะความอยากหาย แต่ไม่เคยดีขึ้นเลยค่ะ จนมาเจอเซนิติน ฉันทานได้หนึ่งเดือน ความดันลดลง เบาหวานลดลง น้ำตาลดีขึ้น เท้าหายชา มือหายล็อก หมอเรียกเข้าห้องสอบเลยว่า ป้า ป้าไปทำอะไรมา ทำไมเดือนที่แล้วน้ำตาลยังสี่ร้อยอยู่เลย เดือนนี้ทำไมน้ำตาลป้าเหลือแค่ร้อยสิบแปด ป้าไปทำอะไรมา ฉันก็ได้แต่ยิ้มยิ้มค่ะ